สาววัย 28 ป่วยเป็นมะเร็งกระเพาะ หมอเผยจุดเริ่มต้นคือตู้เย็น เลิกพฤติกรรมนี้ก่อนสายไป เมื่อไม่นานมานี้ มีการรายงานเรื่องของหญิงชาวจีนแผ่นดินใหญ่ วัย 28 ปี ไปพบแพทย์ด้วยอาการปวดท้อง ท้องอืด และอาเจียนเป็นเลือด หลังจากการตรวจร่างกายอย่างละเอียด แพทย์พบว่าเธอป่วยเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารระยะกลาง โดยแพทย์พบสาเหตุสำคัญ หลังจากได้ซักประวัติผู้ป่วย จุดเริ่มต้นของความป่วยไข้นี้มาจากตู้เย็น ตามรายงานของสื่อท้องถิ่น หญิงอายุ 28 ปี มีอาการปวดท้อง ท้องอืดอยู่บ่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอก็มีอาการอาเจียนเป็นเลือด ก่อนจะรับทราบข่าวร้าย ว่าเธอป่วยเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารระยะกลาง แพทย์ได้สอบถามเกี่ยวกับนิสัยการใช้ชีวิตของเธอเพิ่มเติม และทราบว่าเธอเป็นคนประหยัดเงินมากๆ และมีนิสัยชอบกินอาหารค้างคืน อาหารเหลือที่แช่ไว้ในตู้เย็น บางมื้อแช่ทิ้งไว้เป็นเวลานาน กินแม้กระทั่งอาหารที่หมดอายุ แพทย์เตือนว่า ตู้เย็นไม่สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้ทุกชนิด การเก็บอาหารไว้เป็นเวลานาน อาจทำให้เกิดจุลินทรีย์ที่เป็นอันตราย เช่น อีโคไล สตาฟิโลคอส ออเรียส หรือเชื้อรา ซึ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหารในระยะยาว แพทย์ชี้อีกว่าผู้ป่วยมะเร็งกระเพาะอาหารจำนวนมาก มาตรวจพบในตอนที่สายไปแล้ว หลายคนพลาดที่จะรักษาให้หาย เพราะมาเจอในระยะที่หนักมากแล้ว แพทย์จึงเตือนว่า หากมีอาการผิดปกติ เช่น แน่นท้องผิดปกติ หลังรับประทานอาหาร ปวดท้องโดยไม่ทราบสาเหตุ แนะนำให้รีบไปพบแพทย์โดยเร็วที่สุด
ปรึกษาโรคมะเร็งฟรี โทร 094-221-1169 หรือ 081-580-3998